กดในตัสซะหน่อยโอ้โหเดี๋ยวเราขึ้นทางด่วนครับ ไปครับ ตำรวจ เฮ้ยตกทางด่วนเลย ตอนนี้นะครับช่องผมได้ทำการเปิดรับสมัครสมาชิกแล้วนะครับผมมีทั้งหมด3ระดับนะครับผมระดับที่1นะครับ ก็จะเป็นแบบนักซิ่งมือใหม่นะเพียง20 บาทนะครับก็ระดับถัดไปนะครับจะเป็นนักซิ่งสายฟ้านะครับในราคา80 บาทนะครับผม Professional Driver ราคาอยู่ที่300 บาทต่อเดือน มีสิทธิ์เข้าถึง ทุกอย่างก่อนหน้านี้นะครับผมแต่ที่เพิ่มเข้ามาเนี่ยก็จะเป็นเล่นเกมกับผมนะครับและก็วิดีโอเบื้องหลังการถ่ายทำนะครับผมแต่วิดีโอเบื้องหลังการถ่ายทำเนี่ยอาจจะไม่ได้ทำบ่อยนะครับแต่ว่าเล่นเกมเนี่ย ได้เล่นด้วยกันแน่นอนนะครับในเกมที่ผมมีนะก็ขอบคุณนะครับที่สนใจที่จะสมัครนะครับผมก็สามารถสมัครได้ตอนนี้เลยนะครับผมเพื่อสนับสนุนให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับขอบคุณครับ โอเคนะครับผมก็ต้องสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านด้วยนะครับผมก็วันนี้นะครับมาอยู่กับผมอีกครั้งนะฮะ dewripperz นะครับผมก็ในวันนี้นะครับมาอยู่กันในเกม GTA V นะครับผมก็ก่อนไปรับชมคลิปนะไปช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปกันด้วยนะกันนะครับผมก็ในวันนี้นะครับเป็น part แรกของ GTA ที่ผมทำคลิปเลยนะก็ผมได้ทำการลง mod มาเยอะแยะมากมายนะครับผมจะเล่นแต่ออฟไลน์แล้วกันนะครับเล่นแบบไปป่วนเมืองไปอะไรเงี้ยครับก็ใครเข้ามาในช่องผมครั้งแรกก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยแล้วกันนะครับผมที่สำคัญสามารถสมัครสมาชิกได้แล้วนะครับนี่ท่านผู้ชมเป็นไงผมลง mod ชาวบ้านมาหลายคันพอสมควรนะครับนั่นก็เป็นรีส่วนนี้ก็จะเป็นแบบรีโวท่านผู้ชมเห็นไหมเป็นไง โคตรเอาอ่ะผมบอกเลย เดี๋ยวเราลองขับรีโวดูไหม ยืมรถหน่อยเพื่อน ยืมรถหน่อยดีมากดีมากนี่นะครับเดี๋ยวเรามาดูมุมมองภายใน เฮ้ยปิดเพลงก่อนลิขสิทธิ์ลิขสิทธิ์ หลบหน่อยหลบหน่อยนี่นะครับก็ภายในก็ detail ถือว่าดีพอสมควรอยู่นะ นี่เป็นไง รถบ้านรถบ้าน ไปครับ เฮ้ยโอ้เกือบชนนะครับโอ้อะไรเนี่ย นี่ท่านผู้ชมเป็นไงชาวบ้านขับซีวิกด้วยเห็นป่ะ FC ก็ในวันนี้นะครับเดี๋ยวเราจะไปป่วนเมืองกันเลยนะครับผมใน part แรกนะ เดี๋ยวเราก่อนที่เราจะไปป่วนเมืองเนี่ยเราต้องมีรถที่ดีก่อนท่านผู้ชมเดี๋ยวเราลงก่อน เดี๋ยว part ถัดไปผมซิ่งพวกนี้แน่นอนนะครับ เดี๋ยวเราเปิดเมนู mod ขึ้นมาครับ เราไปที่นี่เลย vehicle ครับ spawner ครับ เราเอารถอะไรดีวะ รถที่ป่วนเมืองอ่ะเราต้องเป็นแบบชาวแก๊งแก๊งอ่ะท่านผู้ชมเข้าใจปะ
A few moments later.
ท่านผู้ชมครับรถที่ผมจะขับในคลิปนี้เนี่ยก็เป็นรถที่ทุกคนน่าจะคุ้นหน้าคุ้นตากันเป็นอย่างดีนะครับผมนี่เจ้าคันนี้นะครับ Civic ใน Fast and Furious นะครับผมก็นี่เป็นไง แต่ในเรื่องมันจะเป็นสีดำใช่ไหมโอเคเดี๋ยวเราไปเปลี่ยนสีกันก่อนนะครับผมจะไม่เข้าร้านแต่งนะ เพราะว่ามันค่อนข้างจะเสียเวลานิดนึงนะครับนี่เดี๋ยวเราเอาเป็นสีเมทัลลิกนะครับผม แล้วก็เปลี่ยนสี ไหนเอ่ยไว้ไม่ใช่ไว้ขอไว้ไหน black black นี่ black ครับเปิ๊บเป็นไงเหมือนใน Fast ป่ะ นี่ขับหน้าด้วยท่านผู้ชมเป็นไง เปิดยางเปิดยาง โอ้โห นี่ครับเปิดไฟเป็นไงโอ้โหเดี๋ยวบอกนะว่ามีไฟใต้ท้องด้วยอ่ะไฟใต้ท้องรถสีเขียวด้วยนะครับผมโอเคแล้วการที่เราจะป่วนเมืองเนี่ยเราจะไปคนเดียวไม่ได้เว้ย เราต้องไปกับไปแก๊งๆนะครับเราเรียกบริการ มิเชลมาครับมิเชล ขึ้นได้กี่คนวะเนี่ยเอาขึ้นได้คนเดียวนะครับอีกคนนึงก็วิ่งตามมาแล้วกันนะโอเคครับเราไปป่วนเมืองกันดีกว่าว่ะ ไปกันบอย อ๋อ ท่านผู้ชมดูความแรงโคตรแรงโอ้โหโคตรแรงโคตรแรง แรงจริงแรงจริงโหอะไรวะเนี่ย โอ้ชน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  ไปครับกดไนตัสโอ้โห เดี๋ยวเราลองขับธรรมดาแบบไม่กดไนตัสแล้วกันนะครับไม่งั้นมันอาจจะเร็วเกินไปนิดนึง โหท่านผู้ชมเป็นไงอุ้ยอุ้ยร้อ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 ยโอ้โหตีลังกาตีลังกาโอ้โอ้โอ้ เฮ้ยพลิกกลับพลิกกลับก่อน เดี๋ยวเราต้องไปแบบก่ออาชญากรรมแล้ว เดี๋ยวเรา ไปครับอ๋อโอ้ยโอ้ยโอ้ยชนชนชน ไปครับ เดี๋ยวเรายิงชาวบ้านเล่นเพื่อเล่นตำรวจดีกว่าครับ ยิงไปเพื่อนยิงไป ยิงไปยิงไป ยิงไป คือถ้าเรายิงปุ๊บเนี่ยเพื่อนเราจะตามเลยนะครับคือแบบเขารอเราเปิดนี่มาแล้วดาวหนึ่งท่านผู้ชมผมขอแบบ5ดาวได้ป่ะเน้นๆอ่ะ ขอแบบอร่อยเลยอ่ะขอเป็นไก่อ่ะ ขอ5ดาวขอ5ดาว โอ้ยโอ้ยชนชน ไปท่านผู้ชม โอ้ยโอ้ยโอ้ยชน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  <laughs> ไปครับ เฮ้ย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  อยากเจอตำรวจจังเลยอยู่ไหนกันเอ่ย ครับท่านผู้ชมสังเกตไหมว่ารถแบบพวกบอร์ดอย่างเงี้ยมันจะมีรถเป็นรถในชีวิตจริงบ้างในบางคันนะครับ เพราะผมลงมาแค่บางคันไง ใช่แล้ว เฮ้ยนี่ท่านผู้ชมนี่ไฮไลท์อย่างหนึ่งเลยเป็นรถบรรทุกเมืองไทยนะครับฮีโน่นี่เป็นไงเฟี้ยวปะ ฮีโน่คันเนี้ย โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยอย่าชนดิ นี่มันแก๊งปล้นเลยนะ นี่ท่านผู้ชมเป็นไง รถบรรทุกฮีโน่นะครับอยากให้ทำคลิปก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์ด้วยนะ แล้วผมก็ลง mod ตำรวจเนี่ยให้เป็น R34 นะครับนี่เดี๋ยวเราไปดูตำรวจกันนี่ท่านผู้ชมดูตำรวจดูตำรวจ ดูตำรวจดูตำรวจเฮ้ยเฮ้ยนี่ตำรวจเป็นไงวะ ตำรวจไป R34 อ่ะท่านผู้ชมโอเคเดี๋ยวเราขับหนีก่อนนะ ไปครับ โอ้โหโอ้โหกระจกแตกกระจกแตก ไปครับไปครับโอ้โหโดนตำรวจไล่ล่าว่ะ เฮ้ยเฮ้ยไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว อุ้ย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 อะไรเนี่ยเดี๋ยวพังเดี๋ยวพังฮัลโหล เราต้องหลบหนีนะครับหลบหนี อย่าห้าวอย่าห้าวอย่าห้าวขอร้องอย่าห้าวครับคุณตำรวจเฮ้ยนี่รถเบนซ์ว่ะรถเบนซ์ว่ะ ไปครับหนีหนีหนี หนีหนี อ๋อเราช่องแคบ กดในโตไปกดในตัดครับ โอ้โหโคตรแรงเบรกเบรกเบรกเอียดเอียดนี่แจ๊ดแจ๊ดแจ๊ดซิ่งท่านผู้ชมเป็นไงโอ้แจ๊ดแจ๊ด ไปครับ โอ้ย ไปต่อครับโอ้ยจุดเฮ้ยเฮ้ยตำรวจตำรวจว่าไงตำรวจว่าไงวัดปะล่าวัดปะล่า วัดปะล่าวัดปะล่าพี่เนี่ยน้องดอม ที่ไม่ใช่เลไอ้ที่ไม่ใช่ไอ้นี่มีอานะพี่เนี่ยเป็นน้องชายดอม เฮ้ยเขาตั้งด่านครับเขาตั้งด่านเราหลบด่านหลบด่าน ตอนนี้สภาพรถเป็นไงบ้างครับโอ้โห โอ้โหมันด่าเลยครับ fucking idiot นะครับโอ้โห ไปครับไปได้อยู่ครับ กดในตัดไหมครับ โอ้โหโอ้โหโคตรแรงนะท่านผู้ชมโคตรแรงโอ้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  โอ้ you hit that joke โว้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  อะไรเนี่ยกระเด็นมาไหนครับเนี่ย โอ้โหท่านผู้ชมโอ้โหพังหมดเลย โอ้พังหมดเลย โอ้ยติดติดติด เราไปดูมุมมองภายในก่อนนะครับว่ายังใช้การได้อยู่ไหมประตูก็หายไปบานหนึ่งฮะแต่ไม่เป็นไร ไปทางนู้นไปทางนู้นไปทางนู้น ไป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 ยังไปได้อยู่ครับไปได้อยู่ เฮ้ยตำรวจตำรวจ ตำรวจแล้วไงอ่ะ คนตาย เฮ้ยท่านผู้ชมไม่ไหวแล้วว่ะ ลงรถว่ะลงรถว่ะ ลงรถว่ะ เฮ้ยไม่ใช่วุฒินี้ไม่ใช่วุฒินี้ เดี๋ยวหลบก่อนหลบก่อนหลบก่อน หลบก่อนหลบก่อน อะไรดีวะ ปืนอะไรดี เฮ้ยท่านผู้ชมปืนผมหายว่ะ ผมต้องเสกก่อนต้องเสกก่อนเรียกเพื่อนๆมาด้วยนี่บริการ เรียกบริการมาก่อนนะครับ แล้วเราก็ give all weapon นะครับนี่ เมื่อกี้อาวุธผมหายนะนี่มาแล้ว RPG ครับ เป็นไงล่ะอย่าห้าวขอร้องคุณตำรวจ ไปครับไปครับมี Accord ด้วยนะท่านผู้ชมนี่ผมลงมา <laughs> รถชาวบ้านนะ มี Accord มี Accord ว่าไงตำรวจว่าไงคุณตำรวจคุณตำรวจคุณตำรวจว่ายังไงครับ คุณตำรวจคุณตำรวจว่ายังไงครับคุณตำรวจ คุณตำรวจคุณตำรวจคุณตำรวจว่ายังไงครับ คุณตำรวจ เจอได้อ่ะนี่ท่านผู้ชมเดี๋ยวก่อนที่ผมจะยิงมันผมพามาดูก่อนนะครับ นี่เป็นตำรวจฟอร์ดเรนเจอร์นะครับผมก็ลง mod มานะเป็นไงเท่ป่ะเท่ป่ะดู เดี๋ยวเราลองขับนะครับ มา ขึ้นมาเพื่อนๆ ขึ้นมา เดี๋ยวพี่จะพาไปซิ่ง ขึ้นยังขึ้นหมดแล้วใช่ไหม ที่เหลือก็วิ่งตามมานะไปละไป <laughs> โหจะไงไปครับกดไอตัดไป อุ้ยโคตรแรงโคตรแรงอุ้ยหลบโอ้โหหลบแบบดิจิตอลหลบแบบดิจิตอลอุ้ย ยังได้อยู่ครับไม่ได้แล้วครับเฮ้ยเฟอร์รารี่ครับท่านผู้ชมโอ้โห 458เป็นไง โอ้โหไปครับไปครับปลอมแปลงเป็นตำรวจครับตอนนี้เรายางแตกนะแต่ก็ยังไปได้อยู่ครับแต่เรายางแตกครับ ไปครับไปครับ ไม่นะไม่นะเราโดนไล่ล่าครับท่านผู้ชม อุ้ยยางแตกสองข้างเลยครับ โอ้โหโดนยิงครับ ยางแตกยางแตก โอ้โหไปเรื่อยๆครับไปเรื่อยๆครับ อุ้ยมีพีอูดด้วยท่านผู้ชมเป็นไงโอ้โห ไปครับหนีครับหนีครับหนีตายครับ จึ๊บปึ๊บปึ๊บโคตรแรงกดในตัดไป โอ้โห โอ้โหโอ้โห ยังอยู่ยังอยู่อ่ะยังอยู่อ่ะ ไม่ต้องสงสัยนะทำไมไม่ตายผมตั้งเป็นอมตะไว้อยู่นะ <laughs> ไม่งั้นตายนานเลยนะ เฮ้ยโอ้โห ท่านผู้ชมเดี๋ยวเราต้องลองเปลี่ยนรถนะครับเปลี่ยนรถ เอารถใครดี โอ้ท่านผู้ชมสภาพรถไปไม่ไหวแล้วอ่ะเลี้ยวไม่ได้แล้วอ่ะ เดี๋ยวเรายืมรถตำรวจนี่แล้วกันคุณตำรวจครับคุณตำรวจครับผมยืมรถหน่อยได้ไหมครับ คุณตำรวจคุณตำรวจ ขอบคุณครับ <laughs> โอ้โหท่านผู้ชม R34 เป็นไงแต่ R34 ตำรวจเดี๋ยวเรามาดูความแรงมันนะครับว่าแรงขนาดไหน นี่เป็นไงนี่คือยังไม่ได้กดไหนตันนะครับโอ้ยโอ้ยโอ้ยชนชนชน โอ้ยติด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  กดไหนตันซะหน่อยโหโหเดี๋ยวเราขึ้นทางด่วนครับ ไปครับ ตำรวจตำรวจ เฮ้ยตกทางด่วนเลย <laughs> โอ้ท่านผู้ชมพังแล้วครับไม่ทันไรเพิ่งได้มา โอ้เพิ่งได้มาตะกี้นะเนี่ย โอ้โหโรบอทดิจิตอลครับโรบอทดิจิตอลล้อหลังพังครับล้อหลังพังครับ โอ้โห ต้องได้วัดกับฟอร์ดเรนเจอร์ครับตอนนี้ โอ้โหไม่ดีแล้วครับ ไปหนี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  อะไรเนี่ยใครเนี่ย <laughs> ยิงก่อนครับไปครับโอ้โหตอนนี้ยางหลังไม่หมุนแล้วนะครับล้อหลังเนี่ย ไปครับแต่ยังไปได้อยู่นะโอ๊ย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  ขับขึ้นขับขึ้นอึ๊บ เออขึ้นได้อยู่ แต่ผมขอ ซ่อมรถนิดนึงแล้วกันนะครับคันนี้มัน อยากขับหล่อๆหน่อยนี่ท่านผู้ชมซ่อมรถซ่อมรถ ขอแบบหล่อๆหน่อยแล้วกัน เมื่อกี้รูปลักษณ์คือดูไม่ได้เลยไงเออขอแบบหล่อๆหน่อยโอ้โหท่านผู้ชมกดในตัดกดในตัด โอ้ วิ่งหนีไปครับ ขอ5 ดาวได้ไหมเอออยากโดน5 ดาวอ่ะ อยากแบบอยากโดนปิ้งเป็นไก่อ่ะ โอ๊ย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  กระโดดดีๆหน่อยดิลงไปลงไปลงไป ชืบ โอ้ท่านผู้ชมพอกดในตัดปุ๊บอ่ะคือตูดปัดเลยอ่ะ ไปทางไหนดี ทางนี้ไหม ขึ้นได้ปะวะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอียงเอียงเอียง ไงไงไงเออ ไปครับ โอ้โห เร็วเนี่ย โอ้ไปไม่ได้ครับติดครับ ให้ตำรวจ ไปครับชนไป ชนไปครับโอ้โห โคตรเยอะโคตรเยอะ อะไรวะเนี่ย Jesus ไปครับโหเรามาป่วนเมืองแบบว่าเละเทะเลอะเทอะหมดเลยครับ เฮ้ยท่านผู้ชมตรงนี้รถเยอะดีเดี๋ยวผม จัดการหน่อยดีกว่ารถเยอะดี รถเยอะดีรถเยอะดีรถกระหน่ำ summer sale อะ รถเยอะดีเอายิงไป โดนไหมไม่โดนนะครับยิงใส่รถขยะดักหน้าได้ไหมดักหน้าดักหน้าไม่ถึงว่ะ เออโดนโดนแต่โดนคันอื่นนะ ผู้ชมอะไรเนี่ยอาสามสี่เหรอ อาสามสี่โอ้ไม่โดนครับเดี๋ยวหลบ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  ตายไปดิตายไปดิ ขับสามสี่เหรอขับสามสี่เหรอ ไปครับ เฮ้ยนี่โอ้คาเยนคาเยน คือผมพยายามลงมอดเรื่อยๆนะครับผมลงมอดเปลี่ยนชาวบ้านเนี่ย เฮ้ยตำรวจตำรวจว่าไงตำรวจเอาไปเม็ดหนึ่ง แจกไม่ต้องแย่งกันไม่ต้องแย่งกัน ค่อยๆมาเรื่อยๆก็ได้ไม่ต้องแย่งกัน ไม่ต้องแย่งกันไม่ต้องแย่งกันไม่ต้องแย่งกัน โอ้โหไม่โดนเฉย วิ่งไปครับวิ่งไปครับวิ่งแบบพี่ตูนครับ ไม่ต้องแย่งกันไม่ต้องแย่งกัน <laughs> เดี๋ยวผมหารถสวยๆขับดีกว่าผมจะไม่เสกนะครับผมจะ ขโมยเอา รถผมลงมาเยอะมากอ่ะ มันขับไปอยู่ไหนกันวะเนี่ย เดี๋ยวคันนี้ก็ระเบิดแล้วครับ มันเป็นแผนมันเป็นแผน ไปไปไป ไม่ไหวแล้วอ่ะ ท่านผู้ชมเดี๋ยวเราเรียกแบบ รถของจริงมาดีกว่าวะ เนเมซิสครับไปขึ้นท้ายเอ้ยซ้อนท้ายมาไอ้หนู เดี๋ยวพี่พาไปแว้นเอง นี่เป็นไงยกล้อยกล้อยกล้อเฮ้ยเอ้ยสี่แยกเอ้ยหนู ไปครับอยู่เรายกล้อยกล้อ เออนั่นนั่นนั่นนอนเอ้ยใจเย็นใจเย็น ไปครับ ไปครับหนีหนีหนีตายหนีตาย เดี๋ยวรถพวกนี้ผมทำคลิปแยกให้แน่นอนนะครับแต่คลิปนี้ประเดิมด้วย ป่วนเมืองนะครับผม นี่เป็นไงโอ้นั่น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 โอ้โหเวฟเท่าไหร่วะ110หรือ125วะรู้สึกว่า110นะครับถ้าผมจำไม่ผิด ไปไปไป ไปเร็วไปเร็วอ๋อ ยกล้อยกล้อ ยกไม่ขึ้น <laughs> เฮ้ยซีวิกโอ้ซีวิกทำไรอ่ะ เฮ้ยหลบครับหลบครับ เฮ้ยเฮ้ยจุ๊บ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  หลบครับหลบครับ จุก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  หลบดิจิตอลอ่ะ เฮ้ยจุกจุกเฮ้ยเฮ้ย จุกจุกจุกเอ้ยไม่จุกแล้วเอ้ยเอ้ยเอ้ยเฮ้ย เฮ้ยเออโอ้ยท่านผู้ชม ไปครับไปครับได้อยู่ได้อยู่ เฮ้ยเฮ้ยอะไรวะเนี่ย โอ้ท่านผู้ชม ไปไปไป เฮ้ยอะไรวะเนี่ย เฮ้ยอะไรวะเนี่ยไม่ เออได้อยู่ ปวดเมืองปวดเมืองเพื่อนยิงไปเพื่อนยิงไปเพื่อนยิงไปเดี๋ยวเราขับให้นะครับเอ้ยเอ้ยเอ้ยโอ้ยโอ้ยท่านผู้ชม โอ้นั่นนั่นนั่นนอนโอ้โหกดในตัดครับกดในตัดครับโอ้โห เวฟวิ่ง200เวฟวิ่ง260เวฟวิ่ง260โอ้โหโคตรแรง
Careful.
เร็วเกินเร็วเกิน อ๋อยกล้อยกล้ออ๋อ นอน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 กดเม็ดครับโอ้โห200 400เวฟวิ่ง400อุ้ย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 เวฟวิ่ง400เอากดค้างไปครับกดค้างไปเอายังได้อยู่ครับยังได้อยู่ก็ไปต่อครับรออะไรครับ โอ้โหยังไม่ตายอีกครับไปครับโอ้โห โอ้โหไปครับ อือหือชน เป็นไงโอ้โห โคตรแรงโอ้โหเวฟนี่มันอะไรกันนี่ เออ โอ้ยโอ้ยโอ้ย <laughs> ล่วงจนได้ไม่นะไม่นะไม่นะ ขึ้นรถแล้วขึ้นรถแล้ว โอ้ โอเคนะผมก็ไปประมาณนี้แล้วกันนะครับผมสำหรับคลิป โอ้ขับรถซิ่งป่วนเมืองแบบนี้นะครับผมถ้าใครชอบไปทำ GTA อีกก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปกันด้วยแล้วกันนะครับผมก็ส่วนจะเป็นคลิปอะไรต่อไปนั้นก็ฝากท่านผู้ชมทุกท่านนะครับติดตามผมด้วยแล้วกันนะครับผมวันนี้ก็ต้องสวัสดีครับบ๊ายบายโอ้ท่านผู้ชมเดี๋ยวเราต้องหนีเราต้องหนีลงน้ำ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 ไปดำดำดำ หนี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  โอ้โหโคตรมันท่านผู้ชมเสียงผมอาจจะปรับไม่ค่อยลงตัวเท่าไหร่นะครับเพราะว่าคลิปแรกนะ ขออภัยด้วยนะแต่คลิปต่อไปเนี่ยเสียงมันจะดังขึ้นแน่นอนนะอย่าลืมไปสมัครสมาชิกกันด้วยแล้วกันนะครับผมไปดำดำลงไปดำลงไป รอดแล้วเว้ยรอดแล้วเว้ย บ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ ดำหาสาหร่ายกินดีกว่า เฮ้ยเฮ้ยอะไรวะเนี่ยอ๋อเพื่อนเราเพื่อนเรา